สวัสดีครับ นี่ โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Yutt Jung ครับ วันนี้เราจะไปวิ่งไหนนะหากระเป๋ามาดูดิ นี่เราจะไปวิ่งอาหารครับ วิ่งแกร็บกัน
วิ่งไลน์แมน
เออ วิ่งไลน์แมนนะครับ
แก๊ปไม่เอา
นี่ครั้งแรกนะ ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตครับ เดี๋ยวลองไปวิ่งอยู่แถวแถวรังสิตดูนะครับ นั่นแหละ ไป เดี๋ยวลองดูว่าวันหนึ่งจะได้กี่บาท ตอนนี้กี่โมงวะ ดูนาฬิกาได้ไหม เที่ยงสิบสี่นะ ไป เจอกันถึงรังสิต เดี๋ยวบอกอีกทีฮะ นี่ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปทุม โอ้โห หน้าไหม หน้าไหมนะครับ หน้าดำปึ๊ดเลยอ่ะ ไม่ไหวขับรถมา ตอนแรกแดดเงียบมาก แดดแบบ ไม่มีแดดเลยครับ เอาไปเอามาตอนนี้แดดแรงจัดอ่ะ แดดแรงมากอ่ะ ตอนแรกนึกว่าแบบ ฟ้าเป็นใจแล้ว นึกว่าฟ้าจะเห็นใจเรา เอาไปเอามาฟ้าไม่เห็นใจเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงรังสิตนะ รังสิตปทุมนะครับ มาถึงปุ๊บก็งานเข้าเลยนะครับ เพิ่งมารับร้านเกี๊ยวกุ้งเสร็จ ต่อไปก็ กำลังจะไปรับอีกร้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปส่งลูกค้านะ แล้วดูการงานนี้จะได้เท่าไหร่ งานแรกผ่านไปครับ เท่าไหร่
ถือว่า ไม่มันรวมสองงานเลย
อ๋อ อันนี้มันรวมสองงาน
สองงานมันได้ห้าสิบบาท
เอ้ย สองงานครับ โอ้โห
ถ้าเป็นแก๊ปนี่ได้หกสิบเจ็ดสิบ
เออ เราขับเข้ามา รังสิตปุ๊บงานเข้าเลย ได้มาสองงานครับ สองงานพร้อมกันเลยนะ ไปตอนนี้เดี๋ยวกำลังไปส่งอีกที่ครับ Let's go โอเคครับ สองงานแรก วิ่งเรียบร้อยครับ ได้มา ห้าสิบบาท โดนหักไปสามเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่นะ สี่สิบแปด อืม ได้สี่สิบแปดบาทครับ ไป ต่อไปเดี๋ยวเราไปหาที่แคมป์รองานเข้านะครับ แล้วค่อยไปส่งงานให้ลูกค้านะ ตอนนี้เวลา
บ่ายยี่สิบสอง
บ่าย เออ
แล้วกว่าจะขับมาถึงเราไกลจัดเลย
อืม ตอนนี้บ่ายสิบแปดครับ ไป เจอกัน
ไม่เราเราขับเราขับมาถึงเนี่ยก็บ่ายแล้วอ่ะ ขับมาถึงตรงรังสิตอ่ะ
เออ นั่นแหละเพิ่งได้วิ่งงานนะ ไป
ลุย
A few moments later.
มาครับ งานที่สามของวันนะครับ
เพิ่งเข้าตอนบ่ายห้าสิบ
เออ เพิ่งเข้าตอนประมาณบ่ายครึ่งนะครับ มารับใกล้อยู่ไปส่ง หนึ่งจุดสาม กิโลนะ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ ไง แต่ว่าที่นี่เงียบมากนะ นั่นแหละ ปกติน้องผมมันวิ่งงานมันไม่เงียบขนาดนี้ครับ แต่ว่ามันไปวิ่งในกรุงเทพ มันไม่ได้วิ่งแถวนี้ ไป ตอนนี้ก็ไปส่งลูกค้าครับ เรียบร้อยครับ ส่งเรียบร้อยงานที่สามของเราได้เท่าไหร่ ได้สามสิบบาท
ส่งหนึ่งจุดสามกิโล
ฮะ
คุ้มอันเนี้ยส่งใกล้จัดเลย
เออ งานนี้คุ้มครับ ไป ต่อไป เดี๋ยวรองานต่อครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งรองาน เดี๋ยวพาไปนั่งหลังมอรังสิตเนาะ แล้วก็แบบดูสาวแจ่มๆ ไป เดี๋ยวผมพาคนดูไปดูสาว ไปครับ ตอนนี้ได้งานที่สี่ครับผม แต่ว่าเป็น วิ่งแกร็บนะ ที่เราทำภารกิจสองงานแรกเราได้ของไลน์แมนครับ ตอนนี้เราได้ของแกร็บงานที่สองแล้ว ไป ตอนนี้เดินทาง ไปรับอาหารกันต่อ จบแล้วครับ งานที่สี่ หวานเจี๊ยบ ได้มาเท่าไหร่
งานสามสิบบาทเขาให้ทิปมาสิบเอ็ดบาท
อืม ขอให้ทิปมาสิบเอ็ดบาทนะครับ งานสามสิบบาท
แต่ว่า
ทั้งหมดเป็นสี่สิบเอ็ดบาท
แต่ว่าเราได้ เราได้เป็นงานเงินสดมา
อืม เราได้เป็นงานเงินสดในแอปมันก็จะไม่นับใช่ไหม
สอง สองร้อยสิบเก้าบาท ก็คือเราโดนหักในแอป ตอนนี้ในแอปเราติดลบ
จริงไหม
เออเนี่ยเราต้องวิ่งใช้หนี้เพราะเราได้เงินในอนาคตมาแล้วไง
อ๋อ เออเออเออ
เราวิ่งใช้หนี้เอาเพราะเราได้
ไป ลุย
A few moments later.
ไปครับ ต่อไปงานที่ห้านะครับ เข้าอีกแล้วของแก๊ป นั่นแหละกำลังมุ่งไปกี่โล
ทั้งหมดห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
ใช่
เฮ้ยไกล หวานเจี๊ยบ ไปลุยกันต่อตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสี่นาทีนะครับ ไปลุยลุยลุย เรียบร้อยครับ มาส่งแล้ว งานที่เท่าไหร่
งานที่ห้า
เมื่อกี้นะ
อืม
อืมเท่าไหร่
สามสิบหกบาท
สามสิบหกบาท
ต่อไปงานแบทสาม
ต่อไปงานสามที่เหรอหรือว่าสามล้าน
สามล้านสามที่
สามล้านสามที่ โว้แสดงว่าเป็นแปดงานนะเด็ ไอ้ยาไปลุยครับ ต่อไปเป็นของไลน์แมนใช่ป่ะ
ใช่
อืมเป็นของไลน์แมนครับ แต่อยู่นอกเขตภารกิจนะ ไป แต่ก็ลุยเหมือนเดิมครับ ยังไงก็เงิน บาทหนึ่งก็เงิน ไปครับ ตอนนี้เราได้งานที่เก้ามาแล้ว มันเป็นทางผ่านใช่ไหม
ใช่มันเป็นงานของแก๊ป
อ่าเป็นงานของแก๊ป อันนี้เรารับไลน์แมนนะครับ แล้วก็งานแก๊ปมาพอดี นะ เป็นทางผ่านที่ มันไปทางเดียวกันนะก็เลยรับมานะครับ อีกสามสิบบาท แล้วก็งานแรกได้เท่าไหร่นะสามงานของไลน์แมนอ่ะ
หกสิบห้าบาท
ฮะ
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาทนะครับ รวมๆยอดก็ประมาณเก้าสิบบาทนะ ถ้าว่าส่งเสร็จนะครับสี่งานรอบนี้ ไป ลุย
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราส่งงานแกร็บที่ว่า มาตอน กลางทางใช่ไหมเออ
เออ
มา มาแบบ ที่เรารับเพิ่มมานะครับ แกร็บ นั่นแหละสามสิบบาท
ผมทางผ่านในไลน์แค่สองกิโลเอง
เรียบร้อย ใช่ เป็นทางผ่านก็เลยรับมานะครับ ได้มาส่งอยู่ที่กรมทหาร ไป ตอนนี้ก็ ไปส่งอีกสามงานกันต่อครับ ลุย โอเคครับ ตอนนี้ก็ รับอาหารมาสามที่แล้วนะ หลังจากที่เราไปส่ง ของมาเมื่อกี้นะครับ งานที่หก แล้วก็ กำลังจะส่งเจ็ดแปดเก้านะครับ ไปรับของมาหมดแล้วกำลังไปส่ง แล้วก็มีงานที่สิบมาครับ ของแก๊ปนะ อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ก็เลยรับมา โอ้โห หวานๆเลยครับ
ส่งไม่ถึงร้อยเมตรอ่ะ
อืม ไม่ถึงร้อยเมตร หวานๆเลยวันนี้
เจ็ดสองสามทับสอง
ไปครับ จวด ไปครับ งานที่เก้า เสร็จเรียบร้อย
ไม่ไก่เก้า
ได้มาเท่าไหร่วะ
ก็
งานที่เก้าเราอะเนี่ย งานเรากำลังจะไปงานที่สิบ
มันรวมทั้งหมดตั้งแต่วันงานที่หกแล้ว
อืม เก้าสิบใช่ไหม
เออรวมทั้งหมดสี่งานที่เราส่งมาเก้าสิบบาท
อืม จบไปสี่งานนะครับ เก้าสิบบาท แล้วก็งานที่สิบที่บอกไป ก่อนหน้านี้ก็กำลังจะไปครับ ไป ลุย โอเคครับ
ผ่าน
งานที่สิบเราเรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่
สามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับ สำหรับ งานที่สิบของเรา
ที่ไม่เป็นงานนะ
ไป ต่อครับ โอ้โห ยาวๆ
A few moments later.
โอเคครับ เมื่อกี้เพิ่ง โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งส่ง อะไรไปนะ
งานที่สิบเอ็ด
ส่งงานที่สิบเอ็ดไปนะครับ สิบเอ็ดหรือสิบสองสิบเอ็ดแหละอืม
สิบเอ็ดอันนี้สิบสอง
จบไปได้เท่าไหร่
อันนี้ไม่สิบสอง
ไม่
เข้าทะเลขากลับ
งานเมื่อกี้อ่ะ
เมื่อกี้สามสิบหกบาท
เมื่อกี้สามสิบหกบาทนะครับ งานที่สิบเอ็ด ตอนนี้กำลัง ไปส่งงานที่สิบสองนะครับ โอ้โห ยังไม่ได้พักเลย ยังไม่ได้นั่งกินน้ำเลยเนี่ย ไปลุยกันต่อ โอเคครับ จบไปแล้วงานที่สิบสองของเรา เท่าไหร่
อ่าสามสิบห้าบาทให้สามสิบสองบาท
สาม สามสิบสองบาท ไป ต่อไปก็ไปหาที่นั่งรองานครับ
เออ บ่ายสองบ่ายสาม สองชั่วโมงห้าสิบนาที
สองชั่วโมงห้าสิบนาที
ที่เราวิ่งมา
อืม
แล้วพอเราถึงรังสิตตอนบ่าย
อ่า
สองชั่วโมงห้าสิบนาทีเราได้สามร้อยยี่สิบห้าบาท
เอ้ย สองชั่วโมงห้าสิบนาทีได้สามร้อยยี่สิบห้าบาท
ถือว่าถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วนะ
อืม ถือว่าเร็วนะครับ
ปกติชั่วโมงละร้อย
ใช่ ถือว่าเร็วสำหรับ ก็เร็วอ่ะสำหรับงานเงียบๆแบบนี้เนาะ ถ้าที่เงียบๆอย่างเงี้ย ถ้าว่าเป็นกรุงเทพมันก็อาจจะเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ที่นี่ก็ถือว่า
เร็ว
เออ ก็ถือว่าเร็วอยู่ นะครับ ถือว่าได้อยู่
เทพชั่วโมงร้อย
อืมกรุงเทพชั่วโมงละร้อยแบบชิวๆเลยเหรอ วิ่งวันหนึ่งเป็นพันเป็นพันอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ก็ถ้าว่ามาแต่เช้าก็ไม่แน่นะครับ ไปตอนนี้ก็หาที่นั่งรีแลกซ์ เดี๋ยวให้น้องผมมัน
รอเข้าเข้าโซนก่อน
ฮะ
เดี๋ยวกลับเข้าโซนก่อน
เออ เดี๋ยวให้น้องผมมัน นั่งพักนั่งอะไรรีแลกซ์หน่อย
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้งานที่สิบสาม กำลังไปส่งลูกค้าครับ ตอนนี้เราจะไปทางไหนวะทางรังสิตเหรอ
ทางเข้าเมืองกรุง
ฮะ
ทางเข้าเมืองกรุง
อ่าทางเข้าเมือง ไปลุยกันต่อ เรียบร้อยครับงานที่สิบสามใช่ไหม ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ วิ่งมาประมาณสามชั่วโมงครึ่ง ได้สามร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นประมาณนะ แล้วงานเมื่อกี้เท่าไหร่
ได้สี่
สี่สิบเอ็ด เอองานเมื่อกี้สี่สิบเอ็ดบาทครับงานที่สิบสาม ไป ลุยกันต่อเดี๋ยวไปหาหลัง ไปหาอยู่หลังมอรังสิตเนาะ
A few moments later.
ไปครับงานที่สิบสี่เรามาแล้วโอ้โหผมไม่ได้พาไปดูสาวเลย งานที่สิบสี่มาแล้ว นั่นแหละงานนี้ประมาณสามสิบสองบาทครับ ไปไปรับงานอีกสองกิโล let's go โอเคครับ จบไปแล้วอันนี้งานที่สิบสามใช่ไหม
อืม สามสิบสี่เหรอ
สิบสี่สิบสี่เออ
ใช่
งานงานที่สิบสี่ครับ
ผมก็จำไม่ได้
จบไปแล้ว ต่อไป เราจะไปรอแถวไหน
ตอนนี้สี่ร้อยแล้วล่ะ
ลา
อืม
เออ
กลับไปทางรังสิตนะ
เออเดี๋ยวขับกลับไปทางรังสิตครับแล้วก็เดี๋ยวจะรับงานไปเรื่อยๆนะถ้างานเด้งขึ้นมานะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้มารังสิตแล้วเรารับงานที่เท่าไหร่วะ สิบห้าสิบห้าสิบหกเหรอ หรือว่าสิบหกสิบเจ็ด
สิบสี่
สิบสี่ไปแล้ว
สิบห้า
เออประมาณงานที่สิบห้าสิบหกแล้วครับ โอ้โหเห็นเครื่องบินชัดมากอยู่นี่ใกล้ดอนเมืองนะครับ
ไม่เห็นแต่สีลมแค่เนี่ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวจบสองงานนี้ก็กลับแล้วครับเดี๋ยวรอส่งเสร็จเดี๋ยวสรุป ยอดอีกทีนะ ไปเจอกันนะ โอเคครับ วิ่งเสร็จแล้วงานที่เท่าไหร่นะสิบหกประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหละ
อืม
งานเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ก่อนหน้านี้
สองงานเมื่อกี้
มันรวมสองงานเหรอ
ได้ อืม
อืมสองงานครับสิบห้าสิบหกหรือว่า
ได้แปดสิบเจ็ดบาท
เออแปดสิบเจ็ดบาท ยอดรวมวันนี้ประมาณเท่าไหร่
รวมรวมวันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบไม่ถึงห้าร้อย
<laughs> อีกสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบเป๊ะเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่เราได้ทิปมาสิบบาท ห้าร้อยเป๊ะพอดีเออ
เออว่ะ
นั่นนะครับ ไป เดี๋ยวกลับไป เดี๋ยวค่อยไปปิดคลิปที่หอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอ ขับรถกลับก่อน ไป let's go
A few moments later.
โอเคครับ จากคลิปเมื่อวานนะครับ สรุปรายได้นะ ได้ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ได้ทิปมา สิบเอ็ด บาท เป็น ห้าร้อยหนึ่ง บาทนะครับ นั่นแหละ สรุปหารกันคนละครึ่ง <laughs> คนละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ก็ เขาเรียกอะไร ผมไม่ได้ขับเลยเมื่อวานให้น้องขับนะครับ ผมก็ไปดูว่าเออ มันต้องกดตรงไหนต้องขับอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าในรังสิตในเมืองนะ ในกรุงเทพในอะไรรถมันก็เยอะนะครับ โห แล้วทรงผมอะไรเนี่ย เพิ่งตื่นนะครับ กลับมาปุ๊บนอนนะ เนี่ยตื่นมาหกโมงเจ็ดโมงนะครับ ไป นั่นแหละ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Yutt Jung ด้วย ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ เจอกันครับ